กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากเลยทีเดียวค่ะ เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังเพจมูลนิธิวอด็อกไทยแลนด์เปิดเผยว่าไมเคิลจ่าฝูงแห่งเขาตังกวน จังหวัดสงขลา เสียชีวิตหลังจากตัดสินใจให้ฉีดยาสลบโดยทีมสัตวแพทย์ของเทศบาลนครสงขลา หลังจากที่ไมเคิลได้รับบาดเจ็บบริเวณช่องท้อง ซึ่งทางเทศบาลเลือกที่จะรักษาลิงเองแทนแทนที่จะส่งไปให้กรมอุทยานแห่งชาติรักษาต่อโดยอ้างว่าไม่สามารถรับภาระค่ารักษาได้ แม้กรมอุทยานจะมีสัตวแพทย์พร้อมรับตัวแล้ว ซึ่งมูลนิธิได้ตั้งคำถามว่าเทศบาลควรส่งลิงให้กรมอุทยานรักษาต่อ ไม่ควรตัดสินใจปล่อยลิงจากไป โดยไม่ปฏิบัติตามขั้นตอนที่ถูกต้อง ทั้งนี้การกระทำดังกล่าวทำให้เกิดการแจ้งความดำเนินคดีตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า และการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เทศบาลนั่นเองค่ะ